สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องทำกินในถิ่นเรา วันนี้จะมาฉีดยา ไอ้กันพวกแมลงพวกเพลี้ยไฟครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเรา ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ฉีดยาเร่งรากไปนะครับ ฉีดยาเร่งรากฉีดไอ้พวกไตโคเดอร์มากับไอ้ ฮิวมิกไปนะครับ ตอนนี้ใบอ่อนก็มาแล้วนะครับเนี่ยฉีดยาเร่งรากพอรากเดินใบอ่อนมาแล้วนะครับสิบวันนะครับ หลังจากที่เราทำคลิปที่แล้วไปนะครับ นี่ใบอ่อนมาเต็มแล้วนะครับ ใบอ่อนมาเสมอทุกต้นเลยนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดู ใบอ่อนมาเสมอทุกต้น หลังจากที่ใบอ่อนมาได้ใบอ่อนแล้วครับแล้วก็ วันนี้จะมาเตรียมฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ นี่ เพื่อนดูนี่ดูยาวไปในท้องร่องนู่น ใบอ่อนมาเสมอกันทุกต้นเลย ปุ๋ยทางดินช่วงนี้ก็ใส่ สูตรเสมอไปนะครับ เนี่ยช่วงทำ ช่วงทำใบ แล้วก็ฉีดยาเร่งรากไปนี่แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปนะครับสูตรสิบหกนะครับ นี่แล้วก็ได้ใบอ่อนมาประมาณนี้แล้วนะครับนี่ ไม่กี่วันเองนะครับสิบวันหลังจากที่ฉีดยาเร่งรากฟื้นต้นไปนะครับ นี่ ต้นไหนที่แตกมาก่อนก็ใบเริ่มกลางแล้วนะครับเนี่ย นี่เพื่อนๆดูใบ ดูตามท้องร่องยาวไปเลยนี่ เนี่ย ใบแตกมาดีมากนะครับ ฉีดฮิวมิกไปแล้วก็ผสมยาเร่งรากไปด้วยนะครับ สิบวันเองได้ผล หลังจากตัดลูกเสร็จ ปีนี้ตัดลูกช้ามาเข้าครับ ตัดลูกลาไปนิดนึงก็เลยต้อง ฟื้นกันแบบเร็วๆเลย ใส่ปุ๋ยทางดินไปแล้วก็ ใส่สูตรสิบหกไปนะครับ รอบเดียวเพิ่งใส่ไปรอบเดียว ปีนี้ฝนฝนดีเราเลยไม่ได้ผสมยูเรียนะครับ ไม่ได้ผสมสี่หกศูนย์ศูนย์ ถ้าฝนไม่ชุกแล้วก็ใส่สี่หกศูนย์ศูนย์ไปด้วย มันทำให้ใบมาเร็ว เดี๋ยวรอบหลังถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงเราอาจจะ ใส่สี่หกศูนย์ศูนย์ปนไปด้วย เดี๋ยวจากหลังจากที่พ่นยาคราวนี้ไปแล้วอีกสักประมาณ ห้าวันก็จะใส่ทางดินอีกนะครับ อีกห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่ง เพื่อนๆดูทั้งไปทั้งกลับ คนละล่องกันนะครับ ใบมาดีมาก ถือว่ามาเร็วอ่ะ เดี๋ยวไป ผสมยาฉีดกันเลย วันนี้ก็จะฉีดเป็นพวกยาฆ่าแมลงกับบำรุงใบ เติมอาหารทางใบได้แล้วครับเพราะใบบางต้นกลางแล้วเนี่ย เริ่มกลางแล้วนะครับ ถ้าใบกลางแล้วเติมทางใบเลยละเนี่ยมีเพี้ยไก่แจ้มาแล้วครับนี่ ตัวเล็กตัวน้อยนี่ เข้าสวนมาหมาเฝ้าสวนก็ดีใจเนี่ยดู ดีใจกันเหลือเกิน ใบอ่อนก็มาแขนงก็ก็มาด้วยนะครับดิ โอ้หมาก็ดีใจ แขนงนี่เดี๋ยวเราจะแต่งพร้อมตัดเชือกเลยนะครับเพราะ เชือกยังไม่ได้ตัดนะครับยังไม่ได้แต่งแขนงยังไม่ได้ตัดเชือก เพราะว่ามันตัดทุเรียนช้าปีนี้ เดี๋ยวจะทำใบไม่ทัน ยังไม่มีเวลาครับเดี๋ยวพอเริ่มใบชุดนี้แก่ก็ จะทำการลงแขนงแล้วก็ตัดเชือกนะครับ มาผสมยาครับ วันนี้ก็จะมี ไทอะมีท็อกแซนนะครับถุงละหนึ่งขีด ใช้ครึ่งขีดพอครับ ใช้ประมาณครึ่งขีดต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็จะมีอะบาเมกตินครับ อะบาเมกตินก็ใช้ประมาณสองร้อยครับสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร มีสังกะสีครับ ใช้สองร้อยเหมือนกัน แมกนีเซียมครับ ช่วงนี้จะไม่มียาลานะครับ เพราะว่ายาลาเราฉีด เอไตโคดามาไป ถ้าเราใช้ยาลาเป็นเคมีตัวอื่นไปอ่ะ มันจะทำให้เชื้อไตโคดามาเราเสียนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะฉีดไตโคดามาอีกสักครั้งหนึ่ง ให้เชื้อไตโคดามาก็เดินดี ป้องกันโรคทางดินไปก่อนนะครับ แล้วก็มีเติมจับใบครับ เดี๋ยวกวนให้เข้ากันแล้วก็ฉีดได้ครับ ช่วงนี้อาหารและยาก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงทำใบ ยังไม่มีอะไรมาก ไม่เหมือนช่วงช่วงดอกช่วงลูกอ่อนนะครับ ช่วงผลอ่อนนี่ ปัญหาคือเรื่องเรื่องโรคนะครับ ช่วงนี้ ช่วงฝนชุกๆเนี่ย ปีนี้เน้นป้องกันโรคใช้เป็นไตโคเดอร์มานะครับ เดี๋ยวไปปลายฝนถึงจะใช้พวกยาลาพวกเคมีนะครับ แต่ต้องสลับกันฉีดนะครับ สลับกันฉีดกับยาพวกนี้ ไตโคเดอร์มาใช้ฉีดท่อนล่างนะครับ ฉีดในทรงพุ่มค่ะตามดินตามโคน เดี๋ยวกวนเสร็จแล้วก็ไปฉีดนะครับ นี่ถ้ายอดยอดอ่อนยาวๆแบบนี้นี่ไม่ต้องใส่จิ๊บครับ แต่ถ้าใครยอดสั้นก็ใส่จิ๊บไปด้วยครับเวลาผสมยา วันนี้ก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งแปลง เนี่ยถ้ายอดยาวๆแบบนี้เนี่ย แต่ใบอ่อนมาแล้วยอดยาวๆแบบเนี้ย เราไม่ต้องใส่จิ๊บช่วยอะเนี่ย แต่ถ้าเริ่มแตกใบอ่อนมาแล้วยอดก็สั้นๆอ่ะเนี่ยสั้นๆแบบนี้เราก็ เวลาผสมยาเราก็ใส่จิ๊บช่วยไปสักหนึ่งเม็ดหนึ่งทำให้ยอดยาวครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก่อนจากการคลิปนี้ขอให้ผู้รับชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ